มื้อนี้เฮาสิพามันแบ่งกลุ่มในการเฮ็ดอาหาร ทุกคนสิเฮ็ดอีหยังก็ได้ แต่ครูมักนักเก็ต เฟรนช์ฟรายแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์คันผู้ใดเฮ็ดมานะ ผู้เสียคะแนนเป็นพิเศษ อ้าว แบ่งกลุ่มเลยนักเรียน อ้าว ทุกคนในกลุ่มแล้วแม่นบอ บัดนี้นักเรียนก็ไปเฮ็ดอาหารมาเมื่อแรกก็เอามาส่งคุณครู โอเคเนาะ
หอมเข้ามาแล้ว มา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 เงินเราอยู่ทางพี่ มาเร็วๆ มื้อนี้เฮาสิพาพวกโตน่ะ ไปเฮ็ดแกงหน่อไม้สูตรแม่เฮาเด้อ วัตถุดิบก็มีดังนี้เด้อน้ำมนต์ 1. ใบยะนาง 2. ผักขะแยง 3. พริก 4. หน่อไม้ วุ่นพวกโตพากันไปหาอยู่สวนหลังเฮือนเด้อ เดี๋ยวเฮาไปก่อไฟถ่า
ม่อน หอมมันอยู่กับไผวะ แม่มันไปไสวะ
โตก็มีแม่ เฮาก็มีแม่ หอมมันก็สิอยู่กับแม่มันตัว
เออเออเนาะปะปะเฮาพากันไปเก็บวัตถุดิบมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ปะ
ข้าวหอมมาเบิ่งลูกไปสิพาก่อไฟเฮ็ดข้าวนี่บ่
จ้า
นี่ผักสิเด้อลูกเด้อ
จ้า
อ่ะเฮ็ดเบิ่งเบิ่งเฮ็ดได้บ่
เฮ็ดได้อยู่แล้วจ้า
เก่งเก่งโอ้เก่งกันละเนาะ แล้วแม่เอาหม้อเขาตั้งเตาก็เด้อ
จ้า
ถ้าแกงหน่อไม้มันเนี่ย เบิ่งไว้เด้อลูกเด้อ อุ้ยนี่สิเสือเปิดมาแล้วลูก
เปิ้นอยู่จ้ะแม่แต่บ่เป็นหยังดอกจ้า
โอ้แม่ขอโทษลูกเด้อ
คึดฮอดอีแม่เด้ คึดฮอดแกงหน่อไม้ของอีแม่เด้
เฮ้ย นี่แพง นี่หน่อไม้ แม่หน่อแบบใหญ่เลย
โอ้โห หอมมากเลย แพง ลองซิมเบิง สูตรแม่เฮาแซ่บบ่
โอเค อือหือแซ่บอีหลี ถ้าเฮาเอาไปให้ครูทีมกินครูทีมน่าจะให้คะแนนเต็มเลย คุณครู
คุณครูคะ
อาหารกลุ่มหนูเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
อะไรเนี่ย
ครูลองชิมดูสิคะ แกงหน่อไม้จากบ้านหนู ทั้งอร่อยและมีประโยชน์นะคะ
ก็ได้ เดี๋ยวลองชิมดู อร่อย เอาคะแนนเต็มไปเลย